สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาครับพี่น้องวันนี้พบกัน วันพุธที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบสอง ใน บทอ่านจากคำบรรยายถึง ทาลาสซีโอโดยนักบุญมักซิโมอธิการนะครับในความในหัวข้อก็บอกความสว่างที่ฉายแสงแก่มนุษย์ทุกคนนะ ข้าพเจ้าคิดว่ากษัตริย์ดาวิดผู้ยิ่งใหญ่ ได้ทรงเข้าใจข้อนี้เมื่อตรัสถึงพระเจ้าเป็นโคมว่า พระวาจาของพระองค์ทรงเป็นโคมส่องย่างก้าวข้าพเจ้าและเป็นความส่อง ความสว่างส่องทางเดินของข้าพเจ้า เพราะพระเจ้าทรงช่วยเราให้พ้นจากความมืดของความโง่และบาป โดยเหตุนี้พระองค์จึงทรงรับพระนามว่าตะเกียงในพระคัมภีร์ ในฐานะที่ทรงเป็นตะเกียงพระองค์แต่ผู้เดียวทรงขจัดความมืดทึบของความโง่และความมืดของความชั่วพระองค์ทรงกลับเป็นหนทางแห่งความรอดสำหรับทุกคน โดยอาศัยคุณธรรมและความรู้พระองค์ทรงนำไปหาพระบิดา ทุกคนที่ตั้งใจเดินตามพระองค์ผู้ทรงเป็นหนทางแห่งความชอบธรรม ในความนอบน้อมต่อบทบัญญัติของพระเจ้าพระองค์ทรงแต่งตั้งให้พระศาสนจักรเป็นเชิงตะเกียง เป็นผู้ประกาศพระวาจาของพระเป็นเจ้าฉายแสงสว่างไปทั่วโลกส่องสว่างด้วยรังสีของความจริงแก่ทุกคนที่อยู่ในบ้านคือโลก และบันดาลให้ ใจของมนุษย์ทุกคนเต็มเปี่ยมด้วยความรู้ในพระเจ้าพระวาจานี้ ไม่ต้องการถูกครอบอยู่ในถังแต่ต้องการตั้งอยู่บนที่สูงเด่นงดงามของพระศาสนจักร เพราะเมื่อพระวาจาซ่อนเร้นอยู่ใต้ถังหรือใต้กฎบัญญัติซึ่งขัดขวางมิให้มนุษย์ได้รับแสงสว่างนิรันดร ฉะนั้นพระวาจาไม่อาจ นำความเข้าใจฝ่ายจิตมาสู่มนุษย์ที่กำลังดิ้นรนให้หลุดพ้นจากธรรมชาติฝ่ายต่ำซึ่งเป็นแต่มายาและการหลอกลวงสามารถเห็นแต่เนื้อหนังที่เสื่อมสลายได้ เช่นเดียวกับร่างกายของตนเองแต่เมื่อพระวาจาถูกตั้งไว้บนเชิงตะเกียงคือพระศาสนจักรที่ซึ่ง พระเป็นเจ้าทรงได้รับการนมัสการด้วยจิตอย่างแท้จริงซึ่งจะส่องสว่างแก่มนุษย์ทุกคนเพราะถ้าไม่เข้าใจบทบัญญัติในความหมายฝ่ายจิต ก็มีแต่ความหมายฝ่ายกายเท่านั้นซึ่ง จำกัดความหมายของบทบัญญัติและทำให้พระวาจาที่จารึกในบทบัญญัตินั้นไม่เข้าถึงจิตใจของผู้ฟัง ฉะนั้นพวกเราเดี๋ยวจงอย่าเอาถังครอบตะเกียงคือพระวาจาความรู้ที่ให้ความสว่าง ซึ่งเราได้จุดด้วยการเพ่งพิจภาวนาและปฏิบัติคุณธรรมอย่าให้เราทำผิดโดยจำกัดอำนาจของปรีชาญาณซึ่งยากที่จะเข้าใจตามตัวอักษร ให้เราวางบนเชิงตะเกียง ข้าพเจ้าหมายถึงพระศาสนจักร ซึ่งจากที่สูงนั้นการเพ่งพิจภาวนาที่แท้จริง จะส่องแสงแห่งคำสอนของพระเจ้าไปยังมนุษย์ทุกคนครับพี่น้องอันนี้ก็เป็น ความชัดเจน ที่นักบุญ มักซิโมอธิการได้พูดไว้นะครับความสว่างที่ฉายแสงแก่มนุษย์ทุกคน สรุปแล้วก็คือท่านต้องการจะบอกว่าให้เราถือบทบัญญัติต่างๆให้เรา รู้จักความสำคัญของพระวาจาคือพระคัมภีร์เนี่ย แล้วก็ศึกษาอ่าน ทำความเข้าใจ แต่ในเวลาเดียวกันแต่อย่าไปยึดติดอยู่กับเพียงตัวอักษรที่อยู่ในพระวาจาแต่ว่าให้เข้าใจถึง ความลึกซึ้ง ถึงจิตอารมณ์ที่แท้จริงของพระวาจาซึ่งที่แท้จริงแล้วในความเชื่อของเราพระวาจาก็คือพระเบญจา บางทีคำสอนที่เป็นตัวอักษรนั้นเนี่ย ก็เขียนเป็นตัวอักษรแต่ว่ามันมีความหมายที่ลึกกว่านั้นที่เรื่องราวที่มันยิ่งใหญ่กว่านั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอย่างเมื่อวานที่บอกเรื่องของการจะต้อง จุดตะเกียงส่องแสงวางไว้เชิงตะเกียง อ่ามันไม่ได้หมายถึงเอาตะเกียงไปจุดแล้ววางนั่นคือคำเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบให้เห็นว่า เรารับพระวาจาพระเจ้าแล้วเราต้องให้พระวาจานั้นเป็นที่ประจักษ์ที่รับรู้กับทุกคนแต่ไม่ใช่รับเพียงแค่ความรู้รับรู้ไม่ใช่รับเป็นแค่ความรู้แต่รับแล้วมาเป็นชีวิตมาจิตใจของตนเอง แสงสว่างที่จะส่องสว่างนั้นก็คือกิจการที่ออกมาจากการกระทำตามพระวาจาตามกฎบทบัญญัติที่มี บทบัญญัติจะไป ปิดบังความสำคัญของพระวาจาพระเป็นเจ้านั้นไม่ได้ บทบัญญัตินั้นก็ จะต้อง เป็นสิ่งที่เอื้ออำนวยให้เกิดการประกาศการเทศการสอนและการเป็นประจักษ์พยานใช่ไหมต่อ ผู้อื่นด้วยเพราะฉะนั้น พระวาจาของพระองค์ในพระคัมภีร์นั้นจึงมีความสำคัญอย่างยิ่ง เราซึ่งเป็นคริสตชนเราซึ่งบอกว่า มีความเชื่อในพระเป็นเจ้ารู้จักพระเยซูเจ้าและเราไม่เข้าใจไม่รู้จัก พระเยซูเจ้าทางพระคัมภีร์เนี่ยไม่รู้จักที่ไหนนะเพราะว่าในพระคัมภีร์ในพระวรสารทั้งสี่คือชีวิตของพระเยซู ชีวิตของพระเยซูนั้นก็มีเรื่องเปรียบเทียบเยอะแยะมีเรื่อง นิทานเปรียบเทียบมีเรื่องของตัวอย่างมากมายที่เกิดขึ้นแต่ว่าตัวอย่างนั้นบางทีเป็นเรื่องของ สิ่งที่สัมผัสได้ เพียงวัตถุภายนอกแต่ว่ามันอยู่ในความลึกซึ้งตรงนั้นนะการอภัยเจ็ดครั้งเจ็ดสิบหนคืออะไร ก็คือต้องรู้จักที่จะไม่โกรธรู้จักที่จะระงับชีวิตความโมโหโกธาของตนเอง ต้องรักผู้อื่นเหมือนที่พระเยซูรักเราทำยังไงต่างๆเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นขอให้เราได้เข้าใจ จริงๆว่าพระวาจาคือความสว่างที่จะส่องจิตใจของเราให้เข้าใจและก็เห็นถึงความลึกซึ้งเห็นถึงความ รักที่แท้จริงที่พระเป็นเจ้าทรงมีต่อเรา ขอพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาพระบุตรและพระจิตประทานพระพรแก่ท่านทั้งหลายเถิด